มาค่ะ จะทำอะไรไข่ดาวแล้วก็จะผัดกะเพราเนาะค่ะเนาะอ่ะไข่ดาวก่อนเลย เฮ็ดไข่ดาวกันเนาะพี่น้อง ลูกค่ะนะ ลูกเราปิดเทอมมาเออบ่แม่นปิดเทอมหรอกพี่น้องปีใหม่ปีใหม่เขาให้พักก็ต้อง เตรียมกับข้าวไว้ลูกแต่เป็นอาหารที่ว่าเขาก็มักกินเนาะค่ะเนาะแม่เฮ็ดยามใดเนี่ยโอ๊ยสิน้อยสิหลายอิหยังก็ตามเกลี้ยงตับเกลี้ยงตับพี่น้อง นะ ไข่ดาวก็เฮ็ดง่ายๆค่ะ อืม ไข่ดาวเฮ็ดไว้นี่ก็คืออาจจะเฮ็ด หลายพอสมควรเนาะพี่น้องเพราะว่าให้เขากินเขาลุกขึ้นมาเขาก็หิวเขายามใดเขาไปกินยามนั้นนะ อืม เพราะว่าอยู่นี่จะไม่กะเกณฑ์อะไรมากมายเนาะพี่น้องเรื่อง กินเป็นเวลาบ่ก็ แล้วแต่เขาเนาะค่ะเนาะเราก็เตรียมไว้เนาะ เตรียมไว้เออเขาตื่นขึ้นมาหรือเขายังแต่เอาไปยังค่อยตื่นคือ เขาเขาตั้งใจเรียนเขาก็ดีใจเนาะพี่น้องแต่ว่ากับข้าวมาอยู่บ้านนี่เราก็ เฮ็ดจั่งซี้ไว้ตลอดเนาะพี่น้อง ก็เตรียมไว้ให้เขา เออนู่นนี่นั่นเนาะ บ่ขาดจักเทื่อพี่น้องนะว่าแต่แม่เฮ็ดนะ โอ๊ยกินหลายซั่นนี่ค่ะ จะบ่มีผักหยังมากมายค่ะนี่ก็เป็นอ่านะ พริกเอาพริกลงไปเลยเนาะเป็นจะใส่หมูบดกับไอ้นี่เด้อค่ะกับหมูชิ้นเพราะว่าถ้าใส่แต่หมูบดหลายเพิ่นจะมันเยอะนะ ผ่อนแก๊สโอ๊ยกลิ่นฉุนมากเลยพี่น้องอ้า ผ่อนแก๊สกัน อื้อหือหอมมากเลยหอมพริก อันนี้ก็คือใบกะเพราล้างแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง อื้อหือ <coughs> โทษทีอื้อหือ ฉุน <coughs> เราอย่ารอช้าเพราะว่านั่นแหละเอาลงพร้อมกันเลยพี่น้อง นะ อืม ก็จะมีน้ำปลาเราลงไปนั่นแล้วเพราะว่าเฮ็ดครัวด้านนอกเนาะพี่น้อง แล้วก็ผงนัวนู่นนั่นลิตรบิดนะเออลิตรบิดว่าซั่นโอ้ยเนาะ ตกไทยตกอันนี้ไปโอ้เอาจักลาวจักไทยจักอังกฤษปนเปเซลงไปพี่น้อง <coughs> ว่าซั่น <coughs> นะ อืมเร่งแก๊ส <coughs> ผัดกะเพราต้องมีแบบ <coughs> อาหารอย่างนี้นะมันค่อยกินใจเนาะพี่น้อง อย่างเอออาหารก็จามละ <laughs> พริกพี่น้องเออ คั่วโคเรโคเรให้หมูเขาเซ็ตโตให้เขาสุกเนาะพี่น้อง แล้วเราก็ค่อยเอาอ่าปรุงอีกนิดหน่อยเนาะ จะซื้อหมูตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปพี่น้องเป็นหมูบดถ้าเราใส่แต่หมูบดมันมันเยอะค่ะพี่น้อง เราก็เลยเอาหมูชิ้นหมายถึงว่าเขาซื้อหมูที่บ่ติดมันนะพี่น้องเป็นสันนอกเนาะ เออ นั่นแหละมาหั่นใส่พร้อม มันจะได้ไม่เยอะ แต่ถ้าบดจริงๆก็คือเยอะมันเขาเยอะเนาะ เราก็ปรับเปลี่ยน ให้เป็นออกรสชาติแบบว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ โอเคค่ะหมูก็จะเซ็ตตัวแน่แล้วเออนู่นนี่นั่น เราก็จะมาปรุงเพิ่มนิดหน่อยเนาะพี่น้อง ตามจริงอ่ะว่าทำไมไม่ใส่ถั่วฝักยาวอย่างเพิ่มก็ บอเพราะว่ามีอีกเมนูหนึ่งอยู่พี่น้องแต่อันนั้นก็คือ เอาไว้ทำอีกคลิปหนึ่งเนาะ อ่าเฮ็ดหยังต่อ ก็จะเป็นอันนี้ของแม่กับลูกเนาะ อีกคือเก่าก็เอ้าแล้วอันนี้บ่แม่นของลูกกับแม่พี่น้องมันเป็นอ่าถ้าเฮ็ดติดต่อต่อเนื่องกันหลายมันก็สิหลายนาทีหลายนั่นเนาะ อันนี้ก็คือ ผัดกะเพราไข่ดาวก่อนเนาะพี่น้อง อีกอันหนึ่งก็จะทอดไก่หมักไว้แล้วพี่น้อง แล้วก็ตัวเองอะชอบอะไร ซื้อขนมจีนมาแล้วพี่น้องที่ตำซั่วเออ ที่ตำขนมจีนอะ เราใส่อ่าซีอิ๊วดำหวานนะเพิ่มอ่าให้หอมแล้วก็ อะไรเหรอวันนี้หอมแล้วก็จะออกอ่ารสชาติที่ว่า เอ่อหวานนิดๆเป็นเอกลักษณ์ของอันนี้เนาะพี่น้องอ่าน้ำตาลสักหน่อยเนาะบ่ใส่หลายด้วยน้ำตาล เพราะว่าอ่าทำกับข้าวเราใส่ค่ะพี่น้องน้ำมันหอยนะคะบ่ใส่หลายดอกเออเอาบ่หลายก็หลายอยู่ซั่นแต่มันโจกลงไปแล้วเนาะเฮ็ดจังไดว่าซั่น อ่ารสดีเพิ่มจักหน่อยอ่ะแล้วค่อยชิมเบิ่งจักหน่อยถ้าเราไม่ชิมก็ไม่เป็นไรว่าซั่นปิ้นไปปิ้นมาเนี่ยพี่น้อง อยากให้มันออกดำนะเป็นหอมๆซีอิ๊วดำหวานนะคะมันก็จะหอมเนาะ อือหือ ซึมกึบขึ้นมาเลยพี่น้องหอมมากเลย มันแห้งไปเนี่ยก็เติมน้ำก็คือน้ำดื่มเรานี่แหละพี่น้อง สักหน่อยหนึ่งเออนะ ให้มันเดือดปุ๊บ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 เออนะแค่เนี้ย เมนูที่ว่าอาหารจานด่วนหรืออาหารที่ทำง่ายเนาะพี่น้องเร่งแก๊สอ่ะ ที่จริงมันสุกแล้ว ซิมเบิงจักหน่อยแน่ว่าซั่นอืมปั๊บ อืม เติมอะไรอีกนิดนึงเพราะว่าเราใส่น้ำปลามาข้างในมันไม่พอเราก็เออชูดสักหน่อยพอแล้วพี่น้อง นะ อ่ะรสดีสักหน่อยหนึ่งเนาะเออ แป๊บน่ะพอแล้วพี่น้อง <laughs> ทีนี้เราลงอะไรเลย กระเพราค่ะ โรยว้าวว้าวว้าวโอ้โห หอมมากเลยพี่น้องปิ้นไปปิ้นมาเลยทีนี้ โอ้โหเร่งแก๊สค่ะครับ นี่แหละพี่น้อง ผัดให้กระเพราสลบสลายไปสักพักกลิ่นฉุนขึ้นมาแล้วโอ้ my god นะคะ หอมมากเลย นี่แหละค่ะพี่น้องใบกะเพราก็สดสดเอ้ยเบิ่งบุญผัดให้เขาสลบสไลด์ไปจักหน่อยกลิ่นก็ฉุนมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ง่ายๆค่ะพี่น้อง ผัดกะเพราไข่ดาวเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะบ่ต้องไปอีหยังมากมาย อยู่ในครัวเฮือนอย่าไปเฮ็ดอีหยังแบบนั้นถ้าลูกมักกินเนี่ยฟ้าวจัดจังว่าเนาะเออ ลูกไป กินแป๊บเดียวได้ เขามักหลายพี่น้อง อืมคันแม่เฮ็ดบ่ว่าเมนูอีหยังทุกเมนูเฮ็ดมานั่น เกลี้ยงตับเกลี้ยงตับ คันไปซื้อมานี่บอกตรง เลียเคียอยู่หั่นน่ะพี่น้อง อันนี้เว้าความเป็นจริง ปิดแก๊สก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้จะเอาถ้วยเอาชามมาตักก่อน นะ ค่อยไปดูในถ้วยในชามอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะเห็นบ่นั่นโอ้ยเตรียมข้าวสวยไปเลย มาเด้อค่ะเด้อบัดนี้ ตักลาดเลยไข่ดาวพร้อมเนาะพี่น้อง นี่ค่ะพร้อมไข่ดาวหุ่นเตรียมแล้วนะคะ มาโซยๆอร่อยด้วยกันด้วยจ้ะเด้อแซ่บแท้แน่นอนครัวบ้านข่อยเนาะพี่น้อง นี่แหละของชอบทำง่ายอร่อยด้วย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ